สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Freedom TV นะครับผม กับผมนะครับ Freedom หรืออาชินะครับผม มีน้องๆหลายๆคนนะฮะถามมาว่าโปรแกรม Fraps นั้นใช้ยังไง บางคนบอกบันทึกได้แค่แป๊บเดียวเองฮะ บันทึกได้แบบระยะเวลาสั้นๆนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมอาชินะฮะ <coughs> จะไปดาวน์โหลดตัวเต็มให้ดูนะฮะ จะให้น้องๆนะฮะทำตามด้วยกันนะครับผม แล้วก็แนะนำวิธีการตั้งค่าด้วยนะครับผมเข้าไปเลยฮะ โอเค เข้าไปที่ Google นะครับผม นี่ฮะ พิมพ์ไปเลยฮะ เดี๋ยวนะครับ คอมไม่ค่อยดีนะฮะ รู้สึกว่าคอมจะมีปัญหานะฮะ Fraps นะฮะ แนะนำเป็น 3.5.9 แล้วก็เป็นตัวเต็มเลยนะครับ โอเค เข้ามาแล้วนะฮะ แล้วนี่ฮะ Fraps 3.5.9 Full นะครับ กดเข้าไป แนะนำตั้งแต่วิธีการดาวน์โหลดเลยนะฮะ นี่ฮะ จะเห็นเลยนะฮะ ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ กดเข้าไปเลยปุ๊บนะครับ ไม่ยากนะฮะผม จะขึ้นมาเป็นเนี่ยฮะ media file นะครับผม รอสักพักหนึ่งนะฮะ เนี่ยกำลังนับนะครับ กดข้าม เนี่ยฮะ จะขึ้นมาเป็นแถบสีเขียวนะฮะ ดาวน์โหลด 7.49 MB นะครับผม กดไปเลยฮะ เนี่ยฮะ เริ่มดาวน์โหลดกดเลยครับ เรียบร้อยครับผม โอเค เราไปดูกันฮะ จะอยู่ที่ไฟล์ มันจะอยู่ที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะฮะ กดเข้าไป อยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยฮะ Fraps นะครับ 3.5.0 แล้วก็มี 3.5.1 แล้วก็มี 3.5.9 เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผม คลิกขวานะครับ extract file นะครับผม กดปุ๊บ โอเค จะขึ้นมาอีกไฟล์หนึ่งฮะ จะขึ้นมาเป็นโฟลเดอร์ฮะ เนี่ยฮะ กดเข้าไปเลยฮะ เนี่ยครับ มันจะขึ้นมาเป็น 3 โฟลเดอร์นะฮะ มันจะมี 3.5.0 3.5.1 แล้วก็ 3.5.9 แนะนำตัวนี้ฮะ 3.5.9 กดเข้าไปเลยฮะ เนี่ยครับ ดับเบิลคลิกไปเลยครับ yes เนี่ยฮะ กดเข้าไปเลยฮะ กดไปเลยฮะ กดไปเลยครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผม กด close ไปเลยฮะ เนี่ยฮะ มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับผม หลังจากนั้นให้เราคลิกเข้าไปฮะ มาดูกันนะฮะ การตั้งค่านะฮะ ไม่มีอะไรมาก ตัวนี้ก็จะขึ้นมาเป็น Flash Windows Away ตัวนี้ก็ผ่านข้ามไปเลยฮะ มาดูตรงนี้ ตรงนี้นั้นต้องบอกว่า เป็นเวลาที่เราบันทึกเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นมาเป็นแบบตัวเลขสีเหลืองๆนะฮะ มันจะขึ้นมาถ้าเราเลือกตรงนี้นะครับ ตัวเลขมันก็จะขึ้นมาตรงมุมนี้ฮะ ถ้าเลือกฝั่งนี้ ตัวเลขมันก็จะขึ้นมามุมนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันครับข้ามไปเลยฮะ มาดูที่ Movie ฮะ มันจะมีให้เลือกนะครับ ผม จะมีให้เลือก ก็คือมันจะมี Full Size Half Size นะครับผม แล้วก็มี 30 50 60 FPS แต่ผมแนะนำอย่างคอมบางตัวนะฮะ จะเป็น 64 บิต RAM 2 จิกนะฮะ ให้เรากดไปที่ Full Size แล้วก็ 30 FPS พอนะครับผม ส่วน 50 60 นั้น ถ้าคอมคุณดีก็กดไปเลยฮะ แล้วก็มาดูตัวนี้ฮะ Record Windows 7 Sound ผม ก็คือถ้าเรากดสเตอริโอนะฮะ มันจะได้ยินเสียงแค่ คนที่อยู่ในเกมนะครับผม แต่เสียงตัวเองจะไม่ได้ยินนะครับ เพราะฉะนั้นกดตัวนี้เลยฮะ นะครับ Multi Channel กดตัวนี้นะครับผม แล้วตัวข้างล่าง โอเคครับผม ส่วนตัวนี้นะฮะ เป็นการบันทึกนะครับผม ว่าเวลาที่เราบันทึก เราจะใช้ปุ่มไหนบันทึกขั้นแรกนะครับ โหลดมาแล้วมันจะขึ้นเป็น F9 ให้เราตั้งค่าไปเลยฮะว่า เวลาที่เราบันทึกนั้น เราจะใช้ปุ่มอะไรดีนะครับผม มันจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินฮะ ถ้าเรากด L นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็น L กดเป็น J ก็จะขึ้นเป็น J นะครับ Background backspace นะฮะ ตัวนี้ ผมเลือกที่จะใช้ปุ่มนี้นะฮะผม เวลาบันทึกนะครับผม แล้วแต่เราจะบันทึกนะครับผม ไปดูที่ไดC Flash Movie เวลาที่เราบันทึกเสร็จแล้ว ถามว่าภาพที่เราบันทึกจะไปอยู่ที่ไหนครับผม อยู่ที่ได C ฮะ Flash Movie แต่ผมจะตั้งค่านะฮะ ให้มันไปอยู่ที่ได D นะครับผม กดเข้าไป ไปที่คอมพิวเตอร์ฮะ แล้วก็ไปที่ได D แล้วแต่จะเลือกนะครับผม ผมจะให้ไปอยู่ที่งานส่ง โอเค นี่ฮะ อันนี้คือ เป็น screenshot นะครับ หรือว่าเป็นการถ่ายภาพ เวลาที่เรากด F10 นะครับ มันจะถ่ายภาพอัตโนมัติไปเลยฮะ แล้วถามว่ารูปภาพจะไปอยู่ที่ไหนฮะ มันก็ไปอยู่ที่ Drive C Flash นะครับ screenshot เนี่ยครับ ส่วนตัวนี้นะครับ BMP JPG PNG TGA ตัวนี้ก็คือ เป็นสกุลนะครับ เป็นสกุลไฟล์ที่เราเลือกนะครับผม เพราะฉะนั้น เนี่ยฮะ ไม่มีอะไรมากนะครับผมทำตามนี้เลยแล้วกันนะครับผม เราจะได้ภาพออกมาที่ดีมากนะครับผม แล้วน้องๆถามมาว่า ทำไมเราถึงได้ใช้โปรแกรม Flash แต่ว่าบันทึกภาพได้ระยะเวลาสั้นๆนะครับเพราะว่า เราดาวน์โหลดมานั้นเป็นโปรแกรมเป็นแฟลชที่ว่าไม่ใช่ตัวเต็มนะครับผมวันนี้ แนะนำตัวเต็มแล้วนะครับผมคือตัวนี้ครับ มาดูเวอร์ชันนี้ 3.5.9 นะครับผม อย่าลืมนะครับ ไปโหลดกันนำมาใช้กันนะครับผม แล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมง่ายๆนะครับผมไม่มีอะไรมาก ส่วนการบันทึกก็บอกแล้วนะครับว่าแล้วแต่เราจะตั้งค่าให้เป็นปุ่มไหนเวลาที่เรากดถ่าย เวลาที่เรากดถ่ายมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขสีแดงๆครับผมนั่นคือใช้ได้แล้วนะครับผมเนี่ยฮะ โอเคนะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นทางรายการ Freedom TV ก็ต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ